สวัสดีครับผมแชมป์นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่ม Lucky Royale เหมือนเดิมนะครับจากคลิปก่อนนะครับผมนี่ฮะครั้งก่อนหน้านี้ผมไปสุ่มเป็นสกามานะครับผมเจ้าตัวนี้ครับสกา My Stick Seeker นะครับนี่ฮะ ก็วันนี้เห็นมีตัวสุ่มเข้ามาใหม่ก็จะเป็นนี่ครับ Blue Ribbon Marionette จะมีกติกาอยู่ว่าก่อนจะเริ่มหมุนนะครับผมคุณก็ควรที่จะเอา2ชิ้นที่คุณไม่ชอบออกไปก่อนครับอย่างเช่นแบบนี้ครับ ติ๊กออกไปแล้วมันจะขึ้นยืนยันครับไปกดนะครับผมแล้วของรางวัลก็จะมีเป็นชุดนะแล้วก็ท่าเต้นกระเป๋า น่าจะเป็นเหมือนกล่องศพนะครับแล้วก็ skin สัตว์เลี้ยงสเก็ตบอร์ด กล่องสุ่มปืนเป็นแผ่นเอาไว้สุ่มด้วยครับผมอันนี้ฮะ ชิ้นส่วนความทรงจำนะเหลือเวลาอีก8วันนะ เดี๋ยวเราหมุนกันเลยดีกว่านะงบของผม อันนี้ 7,000 นะแต่งบผมจะเอาแค่ 4,000 พอถ้าเกิดว่าเราหมุนนี่ฮะจะมีรางวัลโบนัสด้วยนะถ้าเกิดเราหมุนครบ2ครั้งอ่ะจะได้เป็นกล่องนี้นะ ครบ4ครั้งได้กล่องนี้5ครั้งได้กล่องนี้นะก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะอย่างที่บอกครับงบ 4,000 นะ มา ที่ผมจะเลือกออกก็จะเป็น skin ปืนกับคูปองแล้วกันนะที่ผมเอาออก ยืนยันลบของรางวัลที่ท่านเลือกออกจากใช่ตกลงปิ๊บ เรียบร้อยรอบแรก9เพชร กด กล่องทอง มันผมเล่นตู้สล็อตยังไงไม่รู้นะเล่นอย่างนี้ เพิ่มมาขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนแรก9เพชรตอนนี้49เพชร เพิ่มมาเยอะมากเลยนะ โอเคไม่เป็นไรงบ 4,000 เหลือหลาย มา ได้ skin สุนัขมานะ เดี๋ยวดูหน่อยขอดูหน่อยไหนกันไหนละหุ้ยตรงกลางเลยดวงตาที่3ด้วยตรงกลางหน้าผากดูสิทุกคนโอ้โห ตรงหางก็จะเป็นเหมือนน้ำแข็งนะไอซ์ นี่ สวยอยู่สวยอยู่ รอบที่3 99เพชรโอเค ไป โอเค นี่ความชิ้นส่วนความทรงจำ ตอนนี้เหลืออีก1 2 3 4 5เรามีโอกาสได้มากเลยนะตอนนี้ มา รอบที่4 199เพชรจะ ปั๊บเข้าให้ โอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วได้เป็นกล่องศพมา ครั้งหน้าได้กระเป๋าแน่ผมเดาได้เลย ใช่แน่ๆครั้งหน้ากระเป๋าแน่นอนอุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้นี้299เพชรนะ มารอบที่6 499เพชรมันค่อยๆเยอะขึ้นนะเป็นแบบทวีคูณขึ้นไปนะจำนวนเพชรที่จะสุ่มมาเรามาดูรางวัลโบนัสเป็นปลอบใจกัน โอเค เอารางวัลโบนัสนะ เรียบร้อยนะตอนนี้ผมจะได้เป็น3สิ่งนี้แล้วเป็นสิ่งแบบว่า ของแรประมาณนี้มั้ง โอเคมาหมุน ไปอีก400ไปอีก500เย้ได้ไปแล้วนะท่าเต้น โอ้โหรอบที่7 700ถือว่าเยอะอยู่นะ เอ้ยทำไมหลังๆมันค่อยๆเยอะขึ้นนะแบบว่าเยอะมากเลยอะ เอาแล้วนะ อะไรชุดผู้หญิงมาก่อน มาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดชุดกันนะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ตรงข้อพับก็จะเป็นหุ่นยนต์อย่างที่บอกนี่ตรงแขนด้วยตรงหัวก็จะเป็นหัวของคนนะส่วนตรงกลางมันแบบว่า เหมือนลอยได้อะแล้วก็มีเป็นเหมือนหัวใจว่าอยู่ตรงกลางใช่ ใช่แหละเนี่ย เซต เลดเมลิโอเนตโอเค นี่นะส่วนตรงมือก็เป็นเหมือนถุงมือแล้วก็มีโซ่มัดเอาไว้ด้วย ถือว่าจ้าบอยู่ได้อยู่ รอบสุดท้ายชุดผู้ชาย 1,000 บาทโอ้โห ไอ้1,000 เพชรไม่ให้1,000 บาทโอ้ตกใจ1,000 บาท โอเคได้แล้วในที่สุดก็ได้สักทีนะครับ ปึ๊บ โอเคนึกว่าต้องหมุนอีก มาแล้วนะชุดผู้ชายเนี่ย ก็ตรงกลางก็จะเป็นเหมือนมอมมี่นะเอา จากเหมือนเป็นเหมือนเอาเหมือนอะไรอะเข็มขัดเหรอมามัด เหรอก็เนี่ยแหละฮะ ข้างบนก็จะเป็นหมวกตรงนี้นะผ้าปิดปาก รองเท้าก็ถือว่าสวยอยู่ ครับตอนนี้เราก็สุ่มครบหมดทุกอย่างแล้วนะจาก 7,000 กว่าเหลือ4เหลือ 5,000 นะโอเค ก็เดี๋ยวไปดูชุดกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะเอาเป็นหมาตัวนี้ไปนะ skin ที่สุ่มได้นะโอเคสวยดีผมว่าเนี่ยสวยมากเลยแหละไม่ใช่สวยดีดิ ดูดิ โอเค แล้วก็ได้เป็นท่าเต้นมาด้วยนะเนี่ย เป็นเหมือนรถคันสีเหลืองอุ้ยสามารถทับหมาได้ด้วยหมาแบน นี่ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดู skin ชุดนี้ใกล้ๆกันดีกว่าตอนที่เราเข้าไปในโหมดทั่วไปนะ เพลงมันมากครับ โอเค มาแล้ว อุ้ยเน็ต473ไม่เป็นไรเน็ตค้างที่ไหนเราก็ยังเต้นได้ เอาแล้วเน็ต เดี๋ยวเรามาดูชุดใกล้ๆกันเลยดีกว่านี่สเก็ตบอร์ดเป็นไง สุดๆอ่ะบอกได้เลยดูดิ โอ้โห เข้ากันมากเลยนะดูดิ ลงตรงไหนดีที่เงียบๆจะได้โชว์ชุดหน่อยให้ดูจะได้ให้ดูชุดหน่อย ดูชุดนะไปใกล้แล้วผมตรงกลางเห็นไหมฮะ เฮ้ย เห็นไหมครับ ข้างในตรงกลางอ่ะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนคริสตัลนะดูดิเห็นนะ แท่งๆอ่ะแน่ๆเห็นกันไหมเนี่ยเป็นแท่งๆอยู่ตรงกลางคริสตัลอ่ะคิดดู เป็นไง นี่แล้วส่วนถุงมือนี่ก็หลวมๆหน่อยเป็นแบบ สไตล์วัยรุ่นอ่ะนะเข้าใจหน่อยเป็นไงแล้วเข้ากับสุนัขเรามากเลยนะจิ้งจอก ดูดิ เป็นไง สุดๆอ่ะ แล้วก็มีเป็นเหมือนสายเข็มขัดนะโผล่มาข้างหลังด้วย แล้วก็สามารถพลิ้วไหวดั่งสายลมได้ โอเคนี่นะ นี่ดูชุดผู้หญิงดิเป็นไง ดูตรงหน้าท้องดิเป็นคริสตัลรูปหัวใจนะแล้วก็มีเป็นควันสีชมพูนะก็คล้ายๆกับตัวผู้ชายแต่ว่าผู้ชายเป็นควันสีฟ้านะส่วนมงกุฎนั้นก็ สวยงามครับผมดูสิฮะ นี่ฮะ เป็นแหลมๆนะครับผมแล้วก็มีเป็นคริสตัลสีฟ้านะตรงกลางหน้าผากนะ แล้วก็เป็นกระโปรงสีดำฮะนี่ฮะ แล้วก็ส่วนถุงเท้าก็จะเป็นเหมือนถุงน่องเหรอไม่แน่ใจนะอันนี้คืออะไร ก็ถือว่าสวยเลยละครับ นะฮะ ก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผมเหลืออีก8 วันแล้วนะอย่าลืมไปสุ่มกันนะ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ผมว่าชุดที่เข้ามาใหม่ใน Lucky Royale เนี่ยมันสวยมากเลยนะสำหรับผมครับก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผม สำหรับวันนี้ไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้กับช่องแชมป์แฮปปี้ทีวีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับว่าผมจะมาสุ่มอะไรบ๊ายบาย